สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาเข้าครัวกันนะครับ วันนี้แม่บ้านก็จะทำแกงอ่อมไก่นะครับ เนื้อไก่ก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ส่วนวัตถุนะครับ วัตถุดิบเราไปดูกันนะครับ วัตถุดิบก็มี ใบแมงลักนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ พริกนะครับพริกตำ เรียบร้อยนะครับ รวมกับตะไคร้นะครับ ก็มีบวบนะครับ แล้วก็ หอมนะครับ แล้วก็พริก สดนะครับ หรือว่าลูกโดดนะครับ มีมะเขือนะครับ แล้วก็มีผักชีนะครับ ผักกวางตุ้งนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ วัตถุดิบเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เราก็คั่วไก่ก่อนนะครับคั่วให้สุกนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับคั่วจนไก่สุกนะครับ ก็จะมี เครื่องในนะครับ พวกตับนะครับ ผสมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ คั่วจนจะสุกแล้วนะครับ พอไก่สุกนะครับ แล้วก็ใส่พริกอย่างนี้นะครับ
พริกที่โขลกไว้
พริกนี่ก็จะตำรวมกับ ใส่กับตะไคร้นะครับ เติมน้ำนะครับ น้ำก็พอท่วมไก่นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ
รอให้เดือด
นี่ก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราก็มาปรุงนะครับ มาใส่เครื่องปรุงกันนะครับ ใส่น้ำปลาร้า
สองช้อนครึ่งพอ
แม่บ้านบอกว่าใส่2 ทัพพีไปก่อนนะครับ ผงชูรสนะครับ
ครึ่งช้อน ใส่น้ำปลานิดหน่อย
กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ1ช้อนทัพพีนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ
เยอะไปหรือเปล่า
ไม่เยอะ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ
นี่ ยกมาทั้งสวนเลย ที่ฟ้าจะไปไหน
แล้วก็ลูกโดด แกงอ่อมไก่ คืนนี้ก็แม่บ้านเป็นคนทำเองเหมือนเดิมนะครับ จางนะครับ แม่บ้านก็เติมน้ำปลาลงไปนะครับ หอมหอมนะครับ
เราลงเลยนะ
เอามะเขือลงนะครับ
ใส่แล้ว
แล้วก็ตามด้วยบวบนะครับ
ใส่หมดเลย นี่
แม่บ้านบอกว่า
ต้น
ไม่แยกแล้วเทเลยนะครับ
ดอกหอม ใส่ดอกหอมไปด้วย เหลือฝากอีกกะละมังหนึ่ง
ก็รอให้บวบสุกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ ผักชีนะครับ แล้วก็ผักกาดลงไปนะครับ
หอม
แล้วก็ตามด้วยผักนางรักนะครับ
สุกเกินไปไม่ดี
พอบวบสุกนะครับเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ ก็จะมีผักกาดนะครับแล้วก็ผักชี ชีลาวนะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับ ผักจะเยอะไปหน่อยนะครับ
กินผักค่ะไม่ใช่กิน
ก็ใส่ได้ตามสะดวกนะครับตามใจชอบนะครับ ทีนี้เราก็รอให้ผักยุบนะครับ ปิดฝานะครับ ผักก็เริ่มยุบแล้วนะครับ หอมมากนะครับ ก็เต็มหม้อพอดีนะครับ เนื้อไก่นะครับแล้วก็รวมเครื่องในก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ก็ผักเยอะนะครับ น่ากินมากนะครับ
เปิดไอ้นี่ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรามาชิมนะครับ
เนี่ย
อร่อยนะครับ กลมกล่อมมากแซ่บๆนะครับ อร่อยนะครับอร่อย หอมนะครับ พอดีเลยนะครับ
ไม่ต้องไป ต้องไป
ใส่ผักนางรักลงไปนะครับ หอมๆนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ครับ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยนะครับสำหรับ แกงอ่อมไก่ เต็มหม้อพอดีนะครับ มากินด้วยกันนะครับทุกๆท่านนะครับแกงอ่อมไก่คืนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ